เรามาเช็คอุณหภูมิใจกันก่อนดีกว่าลองดูสเตตัสของความรู้สึกของตัวเองกันก่อนเนาะลองอยู่กับตัวเองนะแล้วลองดูสิคะว่าวัาวนนี้ความรู้สึกเราเป็นสีอะไร เราสังเกตไหมคะว่าคือสีเนี่ยมันเป็นตัวที่บ่งบอกความรู้สึกของเราได้เนาะแล้วมันอาจจะง่ายกว่าการที่เราไอดีนติฟายความรู้สึกแต่จริงๆดีที่สุดคือเรารู้ว่าเรารู้สึกอย่างไรสักพักเราก็จะเริ่มรู้ว่าเนี่ยคือคําถามสําคัญในชีวิตที่เราไม่ค่อยได้ถามตัวเองเลยเราสังเกตไหมว่าถ้าสมมุติว่าเราตื่นเช้าขึ้นมา สีของเราเนะะี่ยค่ะสมมติมันเป็นสีเทาเนาะสมมติมันเป็นสีดำงั้นโอกาสที่อะไรที่เข้ามาในวันนั้นนะคะเราก็จะมองมันผ่านสีนั้นมันก็มีโอกาสง่ายถูกไหมคะงั้นอารมณ์เราความคิดเราอะ่ะมันก็จะเปลาะบางง่ายเหมือนกันเวลาที่เรารู้สึกเป็นสีฟ้าเรารู้สึกเป็นสีเขียวงั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออสภาวะของเราตอนเนี้ยมันมีอะไรเข้ามา